กระสืออ่ะคือผี แต่กะหรี่อ่ะ คือเธอ
ใครที่กำลังคิดว่าจะเปิดใจอ่ะ กลับไปเปิดขวดเบียร์ดีกว่านะ ความรักมันโหดร้ายอ่ะ พูดแล้วเศร้า
เขาไม่ได้อินกับเรา เราก็อย่าไปอินกับเขาดิ เออ เป็นเครื่องหาแม่มึงพูดไปงั้นแหละ จริงๆก็ทำไม่ได้หรอก ก็ยังอินกับแกอยู่นั่นแหละ
ความรักก็เหมือนผัดไทย ไม่มีอะไรครับ ผมหิว
เราเป็นคนขี้ลืมอ่ะ โทรศัพท์เราก็ลืม กระเป๋าเราก็ลืม เราก็ลืมไปเลยอ่ะว่าเธอก็ไม่รักเรา
แจ๊บ
ใครจะไม่คิดถึงวะ คุยก็คุยกันทุกวัน เช้าก็มัน ก่อนนอนก็มัน แล้ววันนี้ไม่มีมันแล้วอะ มันก็ต้องคิดถึงเป็นธรรมดาหรือเปล่า
แกเก่งมากเลยนะเว้ย ที่ทำให้เราไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครอะ
น้อยใจอะไม่จำเป็นต้องบอก เพราะคนที่ดูออกคือคนที่ใส่ใจ
จำไว้ผู้หญิงสมัยเนี่ยชอบคนเหี้ยไม่ใช่คนดี เก็ต
ถ้ามีใครมาแย่งมึงไปกูไม่ยอม แต่ถ้ามึงจะไปกูไม่ห้าม
ขนาดผมอยู่ตรงหน้าคุณก็ยังไม่สนใจเลย เน็ตมันกากหรือลำบากที่จะตอบครับผม
เสียใจอ่ะใครจะรู้ เสียกูอ่ะใครจะรั้ง
เขินไม่ใช่เขิน งอนไม่ใช่งอนนะคะ ไม่ใช่นะค่ะ คนที่เขารัก ไม่ใช่มึง
เขาคุยกับมึงอ่ะ เขาบอกเหรอ ว่าเขาจะเลือกมึง ไม่ไหวไม่ไหว
นั่นแฟนใหม่มึงเหรอ กูนึกว่าควายตำลึงซะอีก น่าคิดอยู่นะ
ถ้าเธอมีใจอ่ะ ต้นงิ้วมันก็เป็นแค่สไลเดอร์
พี่ข้าว ขอวลีเด็ดสักหนึ่งประโยค มีรักในวัยเรียน มีมันไปเหอะ อย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้มึงไปเรียนทุกวัน ถึงรุ่นพี่คนนั้นเขาจะไม่รู้ว่ามึงชอบก็เหอะ <laughs> จี๊ดเลย
เธอชอบคนบ้า เราก็เป็นให้ เธอชอบคนติ๊งต้อง เราก็เป็นให้ เธอชอบคนมีแก้ม เราก็เป็นให้ แต่ถ้าเธอชอบคนแบบนั้นอะ เราไม่เป็นให้หรอกนะ
คนเรามีเรื่องอะไรจะบอกเว้ย ถ้าเกิดว่าเธอชอบใครอ่ะ ให้เธอบอกเขาไปเลย บอกความรู้สึกกับเขาไปเลย <laughs> แล้วมึงจะได้รู้ว่านกไม่ได้อยู่แค่บนฟ้า <laughs>
เมื่อก่อนกูชอบมึงอ่ะ อันนี้กูยอมรับ แต่นั่นมันเมื่อก่อนนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวเลยนะ อย่าหลงตัวเองดิครับ
ว่ามาทีหลังอย่าหวังที่หนึ่งแต่ทำไมกูมาที่หนึ่งแต่กูได้อยู่ที่หลัง
คนคุยเปิดตัวว่ามีแฟนวะสัน เจ็บนะอีสัตว์คุยมาตั้งนานอีเหี้ยเสียเวลาชิบหายทำไมมึงไม่เลือกกู
เก่งจังเลยอ่ะหมาหมู่ แล้วทำไมอยู่คนเดียวอ่ะทำไมหมาจัง
ทำผิดอ่ะ ยังโดนทำโทษ แต่ถ้ารักเธอโคตรโคตรอ่ะ ต้องโดนอะไร
ไอ้บีมถ้าแฟนเก่ามึงมาขอคืนดีอ่ะมึงฟังกูนะเว้ย ไม่ต้องไปรับ return ไม่ต้องไปเดินทางเก่า ไม่ต้องไปแดกของเก่า ไม่ต้องไปเอาของเหลือเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยแก ไม่รักก็คือไม่รัก ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เราก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อย เราก็ได้รู้จักกัน
อยู่ตรงไหนเขาก็มองไม่เห็นค่า ขนาดอยู่ตรงหน้าเขายังมองไม่เห็นเลย
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบเดินมาตั้งไกลว่าจะพาครบ
เอาจริงนะเว้ย เป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ รู้สึกอะไรกับเขาอะก็เก็บไว้ในใจดีกว่า บอกเขาไปยังไงเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับเรา
เคยเป็นปะ เวลามีแฟนแล้วแฟนพูดถึงแฟนเก่า ต่อให้มึงบอกว่ามึงไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว ไม่ได้รักเขาแล้ว แต่แค่มึงพูดอะความรู้สึกของกูอะและกูอะแม่ง
ขอบคุณที่เดินเข้ามา แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่รักษาไว้ไม่ได้
เนี่ยกูเปิดไฟให้แล้วเนี่ย ตาสว่างหรือยังว่าเขาไม่ได้รักมึงอะ